วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาแก่ชาวโลก เป็นวันที่พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก ในปี 2566 นี้ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 เป็นวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะค่ะ และวันเข้าพรรษาปี 2566 ตรงกับวันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 แรม 1 ค่ำ เดือน 8 ซึ่งวันเข้าพรรษาหมายถึงวันที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา อธิษฐานอยู่ประจำที่ ไม่จาริกไปค้างแรมตามสถานที่ต่างๆ เว้นแต่มีกิจจำเป็น เป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ